พายุแห่งการเปลี่ยนแปลงกำลังโหมกระหน่ำเชียงใหม่อย่างรุนแรงหยก ปนันรัตน์เบอร์ 1 สาวเก่ง คนรุ่นใหม่ ใจกล้าเพชรน้ำเอกรุ่นใหม่ เมืองเวียงพิงค์กำลังแซ่บทุกโค้งด้วยความเป็นอิสระตัวจริงเสียงจริง ไม่ต้องให้ใครมาชักใยข้างหลัง เชียงใหม่ต้องพัฒนาก้าวหน้าไปกว่านี้หยก ปนันรัตน์เบอร์ 1 ลงพื้นที่อย่างต่อเนื่อง กลุ่มเพื่อเชียงใหม่ใส่ใจพี่น้องลงพื้นที่แขวงนครพิงค์ หยก ปนันรัตน์ วิริยกุลสาร ผู้สมัครนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ เบอร์ 1 และผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่ เบอร์ 1 ถึง 6 ทั้ง 4 แขวงได้ลงพื้นที่ในแต่ละแขวงเพื่อพบปะพี่น้องชาวบ้านในแต่ละแขวงในแต่ละชุมชน เพื่อขอโอกาสพี่น้องให้กลุ่มเพื่อเชียงใหม่ เข้าไปทำงานทำหน้าที่ให้แก่พี่น้องชาวบ้าน และวันก่อนหยก ปนันรัตน์ หัวหน้ากลุ่มเพื่อเชียงใหม่ได้ให้ผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครเชียงใหม่เบอร์ 1 ถึง 6 ลงพื้นที่ในชุมชนบรรเจิดลักษณ์แขวงนครพิงค์ เพื่อขอโอกาสเข้ามาพัฒนาเมืองเชียงใหม่ ด้วยคนเชียงใหม่ เพื่ออนาคตและการเป็นอยู่ที่ดีจึงขอให้พี่น้องในชุมชนแห่งนี้ได้มอบโอกาสให้พวกเขากลุ่มเพื่อเชียงใหม่ ได้เข้ามาทำหน้าที่ ได้เข้ามาทำงานเพื่อแผ่นดินเกิดและจากการลงพื้นที่ในเขตชุมชนบรรเจิดลักษณ์แขวงนครพิงค์ได้รับการต้อนรับจากพี่น้องชาวบ้านเป็นอย่างดีที่หลายคนต่างก็ให้ข้อมูลมากมาย ที่จะต้องแก้ไขและกระแสหยกยกทีม จึงถือเป็นกระแสที่เป็นไปได้ เพราะได้แรงเชียร์แรงใจจากพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาล และในเขตชุมชน ที่พร้อมจะให้โอกาสหยก ปนันรัตน์ วิริยกุลสารผู้สมัครนายกเทศมนตรีเบอร์ 1 มา เป็นนายกเทศมนตรีนครเชียงใหม่ของคนเชียงใหม่ พร้อมกลุ่มเพื่อเชียงใหม่เบอร์ 1 ถึง 6 ทั้ง 4 แขวง